ผมสิพามาเบิ่งตำรวจทางหลวงอยุธยาครับ ตอนนี้ผมอยู่ช่วงเขตอยุธยาครับ นะ เดี๋ยวเริ่มออกมาจอดดักอีกแล้ว มาส่องไฟฉายเรียกรถนะครับ อยู่ถนนสายเอเชียนะครับ ฝั่งขาเข้ากรุงเทพฯ ทางขาล่องนะครับ เห็นยืนอยู่คนเดียว ตอนนี้ผมมองบ่เห็นหมายเลขข้างรถ เดี๋ยวสิพยายามเบิ่ง 11 เดี๋ยวให้ไฟส่องถึงก่อน เดี๋ยวให้เขาเรียกรถก่อนนะครับ ผมสิย่างไป 1106 หรือจั่งใดนี่แหละครับเนี่ย บ่แน่ใจหมายเลขข้างรถนะ เดี๋ยวผมต้องยืนบังพุ่มไม้นิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขารู้โต 1106 นะครับ ถือไฟฉายออกมาส่องนะครับ นะ เรียกรถนะ นะครับ ย่างออกไปกลางถนนเลยนะ น่า มาเรียกรถละ 1106 นะครับ หมายเลขข้างรถ มาคนเดียวอะครับ ไฟก็บ่เปิดนะครับ เดี๋ยวมาส่องไฟฉายอันนี้ โบกรถเข้าจอดละ หมายเลขข้างรถ 1106 นะครับ อยุธยานะครับ เห็นศาลาปะ ศาลาตรงนี้นะครับ แขวงทางหลวงอยุธยานะครับ นี่นะ ผมอยู่บนสะพานลอยครับ ไกลจักหน่อย เวลาเรียกรถสิย่างออกมากลาง อันนี้มาเลนนี่แล้วนะครับ นั่นนะ สังเกตเบิ่งนะครับ เรียกรถแล้วนะครับนะ นี่ย่างออกมาแบบนี้ เราไฟฉายส่อง ไฟฉายจี้ เขาบ่จอดนะครับ น่าสิยังบ่เห็นผมนะครับ เดี๋ยวให้เขาเรียกรถแล้วผมสิย่างลงไปนะครับ เนี่ย เห็นปะ เห็นปะ สิย่างออกมาเลยครับ นี่ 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 ย่างออกมาแล้ว ออกมาขวางถนนนะครับ เห็นปะ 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 น่า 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 เห็นปะครับ พฤติกรรมของตำรวจอยุธยานะครับ ตำรวจทางหลวงนะ แต่เขาบ่จอดนะครับ คนขับรถเขาก็รู้ทันแล้วซุมื้อนี้ นะครับ อันตรายบ่ครับ ย่างออกไป ย่างออกไปเลนหนึ่งแล้วครับ ฮะ เขาสิจอดเห็นบ่ เรียกรถให้จอดนะครับ รถไปรษณีย์ เขาก็จอดซ้ำ ผมว่าสิย่างลงไปอ่ะ เพื่อที่ให้ทันเขา เห็นผมแล้วครับ น่าจะเห็นผมแล้ว นะ เห็นรถแล้วขับเร็วบ่ตามอะครับ บ่นำจับอะ นั่น ปล่อยไปอะ มันคือลงไป สวัสดีครับ พี่ทำอะไรอ่ะ
อ๋อ รอขบวน
รอขบวนอะไร
ขบวนคณะพระสงฆ์
คณะพระสงฆ์
ครับผม
แล้วมาเรียกรถเข้าจอดทำไมอ่ะ
อ๋อ ไม่ได้เรียก มารอขบวนพระสงฆ์ครับ
ผมเห็นอยู่ ผมสังเกตอยู่นานแล้ว
มารอขบวนพระสงฆ์
ไม่ ไม่ พี่ มันหมดยุคแล้วแบบเนี้ย ทะเบียนนะครับ ษฤๅษี ฐ สัณฐาน 2063 กรุงเทพ 1106 นะครับ แล้วบัดดี้พี่ไปไหนอ่ะ คู่หูไปไหนครับ ป้ายภาษีไม่มี ป้ายภาษีไปไหนครับ
อ๋อ ป้ายภาษีต่อแล้วเรียบร้อย
ต่อแล้ว แล้วทำไมไม่ติดอ่ะพี่
นี่ ผมมารอขบวนพระสงฆ์ของวังพระที่นั่งอมรสถาน อย่าไปลงมั่วนะ
ผมไม่ได้ลงมั่วหรอก ผม
ผมไปรอขบวนพระสงฆ์ไง
ผมลงตามความเป็นจริงครับ
ไปพระที่นั่งอมรสถานนะ
ป้ายภาษีไม่มีนะ ทางหลวงอยุธยานะครับ มาคนเดียว
ผมมารอขบวนพระสงฆ์
แล้วเอาไฟฉายมาจี้รถทำไมอ่ะ ฮะ เอาไฟฉายมาจี้รถทำไม มาเรียกรถจอดทำไม
คุณอย่าไปลงมั่วนะ
พี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไร
ผมมารอขบวนพระสงฆ์นะครับ
พี่ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับเนี่ย
ไปทำงานไป
ชื่ออะไรครับ เอา ไม่รอแล้วเหรอขบวนพี่ ไปไหน 1106 ทางหลวงอยุธยา มีพฤติกรรมมาเรียกรถอะครับ ขอโทษนะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
วันที่อะไรวะ
24 หรือเท่าไหร่
24
24 มิถุนา 64 นะครับ เวลาประมาณเท่าไหร่พี่
4 ทุ่ม 49
4 ทุ่ม 49 นะครับ ผมมาเจอตำรวจทางหลวงนะครับ มาปิดไฟมิด แล้วก็มีไฟฉายไฟแรงสูงมาเรียกรถบรรทุกให้จอดนะครับ พฤติกรรมการเรียกคือเดินออกไปถนนกลางถนนนะครับ แล้วใช้ไฟฉายส่องใส่รถที่กำลังวิ่งมาด้วยความเร็วนะ วิ่งให้จอด ผมว่ามันเป็นพฤติกรรมที่มันเสี่ยงจะเกิดอุบัติเหตุนะครับ แบบนี้เขาเลิกทำกันนานแล้วนะ ตรงนี้เป็นเขตอยุธยานะครับ ถนนสายเอเชียฝั่งขาล่องนะ ผมมาซุ่มดูอยู่บนสะพานลอยนานแล้วครับ ฝากไว้หน่อยแล้วกันครับ ขอบคุณนะครับ เพิ่งเลิกงานเหรอ
จะไปแล้วเนี่ย
อ๋อ ครับ ครับ อยุธยา อยุธยา มันเป็นรูปแบบเก่าๆ แล้วอะครับ แบบเนี้ย สมัยใดเขาเลิกเฮ็ดกันแล้วอะครับ ที่มาจอดรถซุ่มข้างทางแล้วเอาไฟฉายมา เอาไฟฉายมาย่างออกไปจี้ใส่รถให้เขาจอดนะครับ มันเป็นแบบเก่าแล้วนะ ต้องอัปเดตนะครับ ตำรวจทางหลวง เฮ็ดแบบใหม่เด้อ ผมย้านรถเหยียบตายดอกว่า บอกมารอขบวน มารอขบวนนี่ยังไง ย่างออกมา เอาออกมาเลนหนึ่งอะครับ เอาไฟฉายมาส่องรถ คันจอดเขาก็จอด บางคันเขาก็ยึกยักยึกยักนะ ซึ่งมันเสี่ยง มันเสี่ยงอาจจะเกิดอุบัติเหตุนะครับ เพราะว่ามันบ่มีสัญญาณเตือนอีหยังเลยอะ ก่อนสิมาถึงเนี่ย เดี๋ยวรถเขาตามหลังมา เขาบ่เห็นน่ะ รถคันที่ถูกเรียกเบรกกะทันหัน ชนท้ายกันเฮ็ดจั่งใดอะ บ่ชนกันซื่อๆ เหยียบตำรวจตายอีก ยากอีก อ่ะ ฝากไว้ส่ำนี้แล้วกันเนาะครับเนาะ ผมผ่านมาพบมาเจอ ผมก็อยากแบ่งปัน ต้องป้องปรามอะครับ ผมว่ามันบ่ถืก ขอบคุณครับ สวัสดีครับ